สวัสดีครับทุกคน เจ ซี จาก Boardgame Wanderer นะครับ วันนี้ไม่ได้มาเล่นบอร์ดเกมและไม่ได้มาเล่นเกม เราจะมาจัดทีมนะครับใน Sorare นะครับ Fantasy Football เอ็น เอฟ ที นะที่ผมได้รีวิวไปแล้วว่ามันคืออะไรยังไงนะครับ เล่นซื้อการ์ดมาจัดทีมนะครับ แล้วก็เอาลงไปแข่งตามการแข่งขันจริง ประเด็นก็คือวันนี้ผมจะพามาจัดทีม แต่ว่าสัปดาห์ที่นี่ครับ week เกมที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เนี่ย อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นี้ไม่ทันแล้วนะ เพราะว่ามันแข่งไปแล้ว ก็คือผมก็จัดส่งมาแล้ว แต่ว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ผมจะมาดูว่าผมจัดตัวอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลย Global All Star คือลีกที่ทำเงินได้นะครับ ทำรางวัลได้ ผมจะมาย้ำอีกรอบ ถ้าเราส่งลง Division สี่ เนี่ย ได้คะแนนขั้นต่ำเนี่ย สองร้อยห้า หรือ สองร้อยห้าสิบ คะแนนเนี่ย มันจะได้ Ethereum ครับแบบชัวร์ๆได้รางวัลเป็นเป็น prize pool แบบชัวร์ๆเพราะนั้นอันเนี้ยคือต้องลงครับ ลงไงก็ได้ตังค์ แต่ประเด็นก็คือว่าสัปดาห์นี้นี่ผมให้ดูเลย สัปดาห์นี้มันไม่มีเกมยุโรปครับ ก็คือแบบพรีเมียร์ลีกแล้วก็ลีกชั้นนำยุโรปเนี่ยไม่มีเตะครับ จะมีแค่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับของอเมริกาแล้วก็บอลทีมชาติ แต่ทีเนี้ยทีมผมเนี่ยไม่ค่อยมีนักเตะที่แบบว่าได้ลงเล่นเลยสัปดาห์นี้จะมีแต่พวกที่ได้ลง Major League Soccer นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะผมมี ห้า ตำแหน่งครบนะ แต่ประเด็นก็คือว่า Global All Star เนี่ยเขา require เป็น Common Card เนี่ยครับ ได้แค่ใบเดียวนะครับ Common Card คือการ์ดสีขาว เพราะฉะนั้นผมมีการ์ดสีแดงเนี่ยไม่ไม่ถึง สี่ ใบครับ ใน Major League เนี่ยผมมีแค่ สาม ใบ ก็ไม่สามารถลงได้เอาง่ายๆเอ้ยผมมีแค่ สอง ใบเองตำแหน่งเนี่ยตรงเนี้ยมีแค่มีแค่ Defender กับ Forward นะครับ เพราะฉะนั้นตำแหน่งอื่นเนี่ยมันจะแบบมันจะลงไม่พอ เพราะฉะนั้นก็ข้ามไปครับ Global All Star ทีนี้ถ้าเราต้องข้ามเนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง คนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ครับ ส่วนใหญ่เขาจะต้องลง Starter League Rookie นะ เพราะว่า Starter League Rookie เนี่ยทำให้เหมือนแบบคุณสามารถต่อยอดครับ ต่อยอดเพื่อได้การ์ด Common มา หรือถ้าคุณแบบว่าดวงเฮงๆ หรือว่าจัดทีมดีๆเนี่ย คุณมีสิทธิ์อาจจะได้ อาจจะได้เป็นการ์ด rare นะครับ ถ้าคุณติดอันดับแบบ หนึ่ง สอง สามอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งอันนี้ของผม ผมส่ง ห้า ตัวครับ ที่จะลงมาเล่นใน Starter League Rookie นะครับ ก็ผมจะส่งนี่เลย อันดับแรกคือ Steve Clark นะครับ คือรูปมัน error เป็นอะไรก็ไม่รู้ ก่อนหน้านี้ผมเคยเห็นหน้ากันแล้วนะ <laughs> แล้วก็เพิ่ง error ประมาณ สองสาม อาทิตย์เนี่ยนะ ก็อันนี้ Major League นะครับ ก็น่าได้ลงชัวร์ๆแหละ คะแนนเฉลี่ยก็ดีด้วย ห้าสิบ กว่าคะแนนนะครับ มีลอตนี่นะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยผมส่งตำแหน่งอื่นลงได้ แต่ว่ามันมันไม่ มันไม่ได้ลงไง มี no game ไง เพราะฉะนั้นเราต้องดูงี้ครับว่าเขาจะมีเกมต่อไปเนี่ยใน อ่า week เกมที่จะถึงนี้นะครับ ดูว่าเขามีเกมที่จะเล่น หรือจริงๆก็คลิกเข้าไปดูก็ได้ครับ นี่ให้ดูนี่อย่างคาร์ลอสโซเลอร์นี่ อ่า ของบาเลนเซียนะ คนนี้ก็ คะแนนดีมากครับ แต่ว่าเสียดายที่เป็น common card เพราะว่าถ้าเป็น rare เนี่ยราคาแบบแพงมาก นะครับ มาเซียลนี้ก็คะแนนดีครับ ผมให้เป็นกัปตันเลย เพราะว่าเป็นการ์ด เป็นการ์ด rare ด้วยนะครับ บวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มไปอีก นะครับ แล้วก็นี่ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ก็เป็น Daniel ตัลลอยนะครับ ที่เล่นใน Major League Soccer เนี่ยผมก็จัดตัว ห้า ห้า ตัวเนี่ยลง แล้วก็ จะไปดู Prize Pool กันนะครับสำหรับ Starter League Rookie นะ นี่ อย่างที่ผมบอกไปคือลงเล่นยังไงก็ได้การ์ด Common ครับ แล้วก็ถ้าติดอันดับเนี่ย ติดอันดับ สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ tier หนึ่ง Common และ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ได้ Star Common ถ้าได้ที่ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ได้การ์ด rare เลย ซึ่งเดี๋ยวผมไปดูให้ดูที่ตรงนี้ก่อน อันดับดีๆก่อน Star Common นะครับ มีการ์ดอะไรบ้าง นี่ อันนี้คือ Star Common นะครับ ก็จะมี โอ้โห เนี่ย ดูแบบชื่อแบบว่าดังๆทั้งนั้นนะครับ เนี่ย อาริซง ทิโบคูตัวนะครับ เลวันดอฟสกี้ เนี่ย มันจะมีอีกเยอะเลย ลองมาเลื่อนดูเองได้ครับ ดูว่ารางวัลเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ที่เป็น รางวัลจากการแข่งขันนะครับ Starter League Rookie Limited มีโอกาสได้อะไรบ้าง แลอ่ะ มาดู เราก็จะมีจำนวนบอกครับว่าเหลืออีกกี่ใบนะครับ ในซีซั่นนี้นะ ในซีซั่นเนี้ยจะมีการ์ดพวกนี้ที่เราสามารถสุ่มได้นะครับเหลืออีกกี่ใบ ประมาณนั้น ก็ทีนี้คำถามก็คือว่าเอ้าแล้วถ้า week เนี่ย week week เกมเนี่ย เราลงได้แค่ทีมเดียวมันก็ไม่คุ้มดิเพราะว่า มันก็เหมือนจะไม่ได้รางวัลใช่ไหมแต่ว่าใจเย็นก่อนครับช้าก่อนสหาย เราสามารถลงไปใน Special Training ได้ครับนี่ Special Training ก็คือว่า เราก็จัด ตัวนักเตะของเราอะครับ ที่เรามีเนี่ย ลงไปเหมือนกับว่า ลงไปใน Training Session ครับ ก็จัดไปเลยครับเนี่ยจัดให้ครบ ห้า ตัว แล้วก็เลือกกัปตันตัวหนึ่งอยากให้ตัวไหนได้เปอร์เซ็นต์เยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ย มันจะมีเหมือนค่าประสบการณ์ครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดู จริงๆผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะ ด้วยความที่ผมเพิ่งเล่นมาเนี่ยก็ยังไม่ได้แบบใช้เวลากับมันเยอะนะครับ ตอนนี้ผมก็ค่อยๆแบบ up level ไปทีละนิดครับ เนี่ยพอเราลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ มันก็จะมีโบนัสมากขึ้นเพราะว่าเลเวลของการ์ดเนี่ยจะมีมากขึ้นดูจาก เอ็กซ์ พี ก็ได้ครับ เพราะว่าผมส่งแข่งจริงบ้าง ส่ง training บ้าง ส่งตลอดครับ เพื่อทำให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยแบบมีมีตัวคูณเยอะมากขึ้นครับ เพราะผมเห็นแบบพวกทีมเทพๆเนี่ยเวลาเขาจัดทีมเนี่ยครับ ตัวเขาก็อาจจะเท่ากันครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยการ์ดเขา training มากกว่า เขาก็เลยได้คะแนนเยอะกว่าแบบแค่แบบจุดศูนย์หนึ่งอย่างเงี้ยแบบจุดศูนย์ห้าอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบได้รางวัลได้เงินรางวัลต่างกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถลง Special Training ได้ นะครับ อันนี้อาจจะข้ามขั้นหน่อยนะครับสำหรับคนที่เหมือนสมัครเกมมาแล้ว แล้วก็เริ่มเริ่มเล่นไปแล้วนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่เพิ่งสมัครเลยนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้าถามกันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ แนะนำได้ตอนนี้ผมใช้เป็นอ่า MetaMask นะครับ ในการใช้ โอน ซื้อ Ethereum นะครับ แล้วก็โอน Ethereum เนี่ยมาเข้า Sorare นะครับ มันก็จะมีค่าแก๊สนิดหน่อยนะครับ ใครที่มีช่องทางอื่นนะ ปกติถ้าคนที่ซื้อ Ethereum อยู่แล้วเขาอาจจะมีแอปอะไรของเขาเองนะครับ ก็ลองดูครับว่าใช้กับ Sorare ได้ไหม แต่ถ้าใช้ไม่ได้ก็ MetaMask ก็ง่ายดีครับสำหรับผม แล้วก็ มันก็โอนแล้วก็รอแบบไม่ถึง ห้า นาทีนะ ก็ได้แล้วนะครับ ทั้งทั้ง โอนเข้าโอนออกนะครับ ผมลองมาแล้ว นะ ก็ประมาณนี้ครับผม week ที่ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะมาลองดูว่า การ์ดแต่ละใบเนี่ยเผื่อคนสนใจนะครับ ว่ามีการ์ดแต่ละใบมัน มันมีอะไรน่าสนใจนะครับ ระบบการซื้อขายระบบ auction เป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันต่อไปใน อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่ามัวรอช้าเข้าไป support เราที่ Patreon หรือถ้าอยาก support เราทาง PayPal ก็สามารถ support ได้ทางอีเมลนี้เลย